อ่ะ
ซ้ายขวาซ้ายนะ
จะไปทางไหน
โอเค
ขึ้นข้างบนเราจะไม่ได้ดันไฟ
ไม่ต้องแท็บเนาะไม่ต้องแท็บเนาะไม่ต้องซ้ายขวาเนาะ
รักษาตำแหน่งตัวเอง
เอ้ยเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เอ่อมามาเข้าประตูนี้นะประตูไปแล้วมันจะอยู่ข้างล่างเราเลยนะหนึ่งสองสาม
ไป
ไปไปไปฝั่งไปฝั่ง
ตายหนึ่ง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  เจ็บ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 มันเจ็บมันเจ็บเจ็บเจ็บตรงนี้ กำลังลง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  โดนทุกนัดโดนทุกดอกโดนทุกดอกโดนทุกดอก ตายสองตายสามแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว เริ่มแล้ว
ตามมา
ตายหนึ่ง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 
ดูไว้ดูไว้ดูไว้
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ฉันเจ็บฉันเจ็บไป
ตาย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 
เจ็บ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 
ไป
ไปไปไปตาม